หรือชาย
พี่ชาย
ชาย ตัวเล็กหญิงอ่า
อุ้ยโตแล้วนี่
โตแล้วเริ่มนะเริ่มเริ่มโตแล้วเริ่มแข็งแรงแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนี้แยกโดยให้ใส่โบ
โอ้ใส่โบเลย อ๋อชายนี่เขาจะใส่โบสีน้ำเงิน วันนั้นวันที่เจ็ดใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วก็พอคลอดมาแล้วมันทำไมเกิดความวุ่นวายอะไรแม่ไปเตะใครใครใครบาดเจ็บบ้างนะคนควานช้าง
คือวันนั้นอ่ะไม่มีใครรู้ว่าเขาจะเป็นแฝดนะฮะ
เหรอ เหรอฮะ
ไม่ไม่ไม่
ทีนี้
อ่าอ่า
พอคลอดออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็เอารถไปฉายไฟ
เออ
เสร็จแล้วก็ เราก็เห็นว่ามีช้างคลอดออกมาหนึ่งเชือกล่ะแต่ความวุ่นวายที่เกิดก่อนเนี่ยมันมีพังการะเกดอ่ะ
เออเออ เออ
มันอาละวาด
เออ
เพราะมันนึกว่ามันออกลูก
เออ
ทั้งที่มันไม่ได้ออกลูก
เออ
มันก็สลัดโซ่ขาดมาแล้วไล่แทงทุกคนเลย
โอ้โห โอ้โห
นี่มันไม่ได้เป็นช้างที่คลอดลูกนี่
เออ
กำลังมาเลยเต็มร้อย
อ๋อเต็มรถใช่โอ้โหน่ากลัวมาก
โอ้โหวิ่งหนีกันนะ จะเข้าไปช่วยไอ้เจ้าตัวผู้ก็เข้าไม่ได้
โอลหม่าน เออ
ผมเนี่ยโดนมันไล่แทงอยู่ตรงนี้เนี่ยไปไม่ได้
โอ้โห
นะภรรยาผมก็โดนมันปิดเอาไว้เลย
แล้วครับ อ๋อ
ควานส่วนหนึ่งก็ต้อง